สวัสดีครับผมพบกับช่อง ที เอ็ม เอ เท็น นะครับผมวันนี้ มาแจกโปรเกม Free Fire นี่เลย ใช้ได้จริงนะผมมา คือ ในนี้นะมันมันไม่เหมือนกับในนี้นะทุกคนลิงก์จริงๆจะอยู่ใต้คลิปนะทุกคน นี่มีหลายมีหลายแบบแบบนี้ดิโคตรโหดนะครับอันนี้ นี่ผมมีเยอะเลยมา คือวันนี้ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะทุกคนอืม วันนี้ก็จะไม่ได้มาเล่นให้ดูแล้วผมเมื่อกี้เพิ่งเล่น Minecraft เสร็จเลยผมมา ส่วนลิงก์จะทิ้งนะที่ ลิงก์จะทิ้งไว้ ที่ใต้ ใต้ ใต้ description กันแล้วกันนะผมมาลิงก์เกมผมลิงก์โปรมาเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างจริงๆครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างฮะ แต่ผมแต่ผมไม่อยากเปิดนะเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนแต่มันติดลิขสิทธิ์เนาะ ไหนแล้ววะนี่ไงนี่ไงครับผมอ่ะ นี่แบบนี้เลยนะโอเค แบบหน้าปกคลิปเลยนะโอเคผมให้ดูแค่นี้พอ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน อืมก็ไม่ได้เล่นให้ดูนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะผมอ่ะ นั่นแหละครับผมไม่ได้เล่นอะไรมากนะผมอ่ะ ไม่ได้เล่นอะไรมากนะผม นี่แค่แกเล่นเท่าที่แจกแบบนี้ ลืมอ่าไปกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะมา ช่องช่องนี้เลยครับผมมา ช่อง YouTube ของผมเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะผมมาส่วนส่วนโปรด้วย โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้นะ นี่ผมนี่ผมจะทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะ ส่วน คลิปนี้ถ้าใครอยากโหลดโปรให้คุณ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ค่อยคุณกดมาตรง ค่อยคุณกดมาตรงนี้นะครับผมมากดเลยผมกดปุ๊บนี่ นี่มันก็จะมีขึ้นอยู่ไอ้นี้ ผมแจกเกม Minecraft นะครับผมนี่คุณก็แค่กดไปที่ไฟล์นี้เลยผมไปดาวน์โหลดนะ แต่นี่มันเป็นเกม Free Fire ครับผมแต่เกม Free Fire อ่ะมันไม่ใช่ลิงก์นี้นะเดี๋ยวจะไปโหลด Minecraft ด้วยก็ได้นี่นี่ช่อง YouTube ผมนะครับผม กดดูได้เลยผมมา ผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมแจกโปรเกม Free Fire นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมจะชอบใช้ใจกดแชร์นะผมอ่านี่วิดีโอ อุ้ยอะไรนะ เดี๋ยวมันลบได้ไหมว่าผิดลิสต์เนี่ย ลบออกลบออกให้หมดก่อน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ดูช่องผมใหม่ก่อนนะครับผม ไปกดติดตามมันด้วยนะนี่มีคลิปเยอะแยะเลยผม ไว้ให้ดู ดูเล่นกันนี่มีทั้งคลิป โลล็อกหัวแต่นี่เราเล่น แล้วก็มีคลิปสอนสอนปั๊มทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับผม นี่ มีรีวิวด้วยผมรีวิว Free Fire สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะอ่ะนี่คือคลิปล่าสุดนะครับทุกคน อย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดเลยนะ แล้วก็กดไลค์ ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแจก Free Fire นี่ ไอ้ดูภาพเต็มๆเลย นี่ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะคนนึง แจกเกม Free Fire นะอืม ตัวอย่างก็จะ นี่คือภาพตัวอย่างนะนี่นี่นี่ แบบนี้แต่มันไม่ใช่แบบนี้นะ นั่นแหละ นะครับผมอ่ะโอเค ก็มีประมาณนี้นะคุณส่วนลิงก์เกม Free Fire จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปครับผม นะโอเคนะ โอเค โอเคถ้าชอบคุณนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะผม บ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอีกสักหน่อยก็ได้กัน เคโปรก็มีประมาณนี้นะคุณ ครับผมอ่ะ บ๊ายบายครับทุกคน โอเคบ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะผมไปละ โอเค นะครับผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับผม วิธีโปรก็ได้บอกไปแล้วส่วน พอเรานี่พอเราโหลดมาเสร็จแล้วแต่นี่ผมไม่ได้โหลดนะ พอโหลดมาเสร็จแล้วก็เข้าเกมแล้วก็โหลดรอโหลดในเกมอีกทีหนึ่งแล้วก็ แล้วก็เสร็จสิ้นนะผม เสร็จสิ้นนะนี่ อันนี้คือเกม Minecraft ที่ผมโหลดเอาไว้นะ ส่วนถ้าใครโหลดเสร็จนี่มันจะมาอยู่ตรงนี้นะ จะอยู่ตรงนี้ ก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะผม ส่วน ส่วนอ่าแค่นี้แหละผมคลิปนี้มาแจกโปรถ้าอยากให้แจกโปรเกมอะไรอีกก็ คอมเมนต์มาได้นะผม เออเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมแจกโปรหลายๆเกมเลยนะ ผม แจกโปรหลายๆเกมเลยนะถ้าใครชอบ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย โอเคไปแล้ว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 